สวัสดีจ้าเพื่อนๆทุกคน สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า หลังฝนตกนะคะ ฟ้าสวยงามเสมอจ้าทุกคน เมืองเนียจ้า ดูค่ะเพื่อนๆ ขั้นเกือบขาดเลยจ้าทุกคน ฝนตกแห้งเมื่อคืน เมืองเนียจ้าทุกคน ยังบ่ได้ดำนาจักต้นเลยจ้า กายังบ่ทันได้ยาวจ้า ถากาอยู่ น้ำเต็มเลยจ้า ฝนตกแรงคืนเดียวค่ะทุกคน เบิ่งเนี่ยจ้า ขั้นฉันเกือบขาดเลยค่ะทุกคน หลังฝนตกนะจ้าทุกคน เพื่อนๆทุกคน อุ้ย แดดมาแล้วจ้า ท้องฟ้าสวยมากเลยค่ะเพื่อนๆ ดูค่ะ แจ่มมากเลย มึงเนี่ยค่ะทุกคน เป็นตาฮ้อนคักบัดที่นี่ ตอนตกกับตกแบบบ่มื่นหูมื่นตาเลยจ้าทุกคน เกือบจะอันขั้นหนองสาเกือบตะแมนขาดจ้า ขั้นหน้าขาดบ่หลายปองจ้า ปั่นอยู่เมิดมือก็ยังบ่ทันได้แล้วอยู่จ้า มึงเนี่ยทุกคน วันนี้อากาศสดใสมากเลยค่ะเพื่อนๆทุกคน สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ เด้อ อากาศดีมากเลยจ้าทุกคน เมืองเน่ ดีบ่จ้า อุ้ย อยู่กับธรรมชาติล้วนๆเลยนะคะ เพื่อนๆทุกคนดูค่ะเพื่อนๆ อากาศดีมากเลยค่ะเพื่อนๆ อากาศสดใสมากเลยจ้าเพื่อนๆทุกคน หลังฝนตกนะคะ เพื่อนๆดูค่ะทุกคน ดูท้องฟ้าจ้า เมืองเนี้ยงามคักค่ะทุกคน สดใสสวยงามมากเลยค่ะ ดู พระอาทิตย์ จะเมียนเพิ่นส่องคักเนี่ยค่ะทุกคนคนเนี้ย ป้า เป็นประกายวาววับเลยค่ะทุกคน เป็นตาฮ้อนแบบ อย่าบอกเด้อจ้า หลังฝนตกแล้วสิแดดว่าสั่นจ้าทุกคน มื้อนี้ ติดน้ำ รอกล้ายาวนะคะ เพื่อนๆทุกคน ปีนี้ทำนาดำนะคะ เพื่อนๆทุกคน ตรงนี้ ปีนี้จะดำเอาเด้อจ้า มื้อนี้จ้าทุกคน ฝนตกแรงมากเลยเมื่อคืนจ้า เพื่อนๆดูค่ะ น้ำเต็มบ่อเลยจ้าเพื่อนๆทุกคน ท้องฟ้าสวยมากเลยค่ะเพื่อนๆทุกคนดูค่ะ สวยสดใสมากเลย ดูค่ะเพื่อนๆดูค่ะ สวัสดีนะคะเพื่อนๆทุกคน สวัสดีค่ะ